ขอแสดงความยินดีกับ รองศาสตราจารย์ ดร.เฉลิมชัย ชัยกิติพร รางวัลผู้ทำคุณประโยชน์ด้านการป้องกันควบคุมโรคจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อมระดับชาติ ประวัติการศึกษา ปริญญาตรี วิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาอาชีวอนามัยและความปลอดภัย มหาวิทยาลัยมหิดล ปริญญาโท Master of Public Health Hebrew University Israel ปริญญาเอก Doctor of Public Health Epidemiology University of the Philippines ด้วยประสบการณ์การทำงานด้านอาชีวอนามัยยาวนานกว่า 30 ปี ในตำแหน่งสำคัญมากมาย และปัจจุบันท่านยังทุ่มเทให้กับงานด้านการป้องกันควบคุมโรคจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อมมาอย่างต่อเนื่อง โดยดำรงตำแหน่งสำคัญๆ ได้แก่ กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิด้านอาชีวอนามัยและความปลอดภัย ในคณะกรรมการควบคุมโรคจากการประกอบอาชีพและโรคจากสิ่งแวดล้อม และคณะอนุกรรมการด้านกฎหมาย ในคณะกรรมการควบคุมโรคจากการประกอบอาชีพและโรคจากสิ่งแวดล้อม พุทธศักราช 2562 ถึงปัจจุบัน ที่ปรึกษาสมาคมส่งเสริมความปลอดภัยและอนามัยในการทำงานประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์ และสมาคมอาชีวอนามัยและความปลอดภัยในการทำงาน หรือ สอป. และอื่นๆ ขอแสดงความยินดีกับโรงพยาบาลระยอง องค์กรดีเด่นด้านการป้องกันควบคุมโรคจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อม วิสัยทัศน์ เป็นเลิศในการให้บริการสุขภาพในพื้นที่ EEC ด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมภายในปี 2568 โรงพยาบาลระยองเป็นตัวอย่างของการทุ่มเทและพัฒนางานด้านการป้องกันควบคุมโรคจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อมอย่างต่อเนื่อง โดยมีผลงานเชิงประจักษ์ ได้แก่ เป็นแม่ข่ายคลินิกโรคจากการทำงาน โดยการสนับสนุนเป็นพี่เลี้ยงทางวิชาการให้กับหน่วยบริการสุขภาพในพื้นที่ภาคตะวันออก เป็นศูนย์เชี่ยวชาญด้านพิษวิทยาและตอบโต้ภาวะฉุกเฉิน มีการพัฒนางานเชิงระบบที่สำคัญ ได้แก่ ระบบตอบโต้เหตุน้ำมันดิบรั่วไหลกลางทะเล ระบบการดูแลและรักษาโรคจากสารตะกั่วในเด็กปฐมวัย ระบบการแพทย์ทางไกลและเทคโนโลยีบล็อกเชนในหน่วยบริการสาธารณสุขและสถานประกอบการด้วยแอปพลิเคชัน Health for You หรือ H4U และอื่นๆ ขอแสดงความยินดีกับ ดร.แพทย์หญิงสราวรรณ พอกเพิ่มดี หัวหน้ากลุ่มงานอาชีวเวชกรรม โรงพยาบาลสุรินทร์ แพทย์ดีเด่นด้านการป้องกันควบคุมโรคจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อม ผลงานเด่น เป็นผู้ริเริ่มพัฒนางานอาชีวอนามัยรูปแบบโหนด เครือข่ายโรงพยาบาลชุมชน และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ให้สามารถจัดบริการอาชีวอนามัยเพื่อป้องกันโรคจากการทำงานและโรคจากสิ่งแวดล้อมครบทุกมิติ พัฒนางานด้านเวชกรรมสิ่งแวดล้อม โดยการเฝ้าระวังสุขภาพประชาชนบริเวณรอบโรงโม่หินและโรงไฟฟ้าชีวมวล ขอแสดงความยินดีกับ นางรังสีมา บำเพ็ญบุญ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษ กลุ่มงานอาชีวเวชกรรม โรงพยาบาลมหาราช นครราชสีมา พยาบาลดีเด่นด้านการป้องกันควบคุมโรคจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อม ท่านพัฒนา ริเริ่ม และขับเคลื่อนการดำเนินงานด้านอาชีวอนามัย จนประสบความสำเร็จมากมาย เช่น เป็นแม่ข่ายคลินิกโรคจากการทำงาน โดยการสนับสนุนเป็นพี่เลี้ยงทางวิชาการให้กับหน่วยบริการสุขภาพในพื้นที่ เป็นผู้พัฒนาศูนย์เชี่ยวชาญด้านโรคปอดจากการทำงาน โรงพยาบาลมหาราช นครราชสีมา นายกสมาคมอาชีวอนามัยแห่งประเทศไทย พุทธศักราช 2561 ถึงปัจจุบัน ประธานชมรมเครือข่ายพยาบาลอาชีวอนามัย โรงเรียนแพทย์แห่งประเทศไทย ขับเคลื่อนให้มีการจัดตั้งกลุ่มงานอาชีวเวชกรรม ในโรงพยาบาลสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข ริเริ่มและพัฒนางานจัดบริการอาชีวอนามัย โดยให้บริการแบบ One Stop Service เป็นแห่งแรกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ขอแสดงความยินดีกับ นายชุมพล กาไว นักวิชาการสาธารณสุขดีเด่น ด้านการป้องกันควบคุมโรคจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อม หัวหน้ากลุ่มงานอนามัย สิ่งแวดล้อม และอาชีวอนามัย สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลำปาง กว่า 25 ปีในการทำงานด้านการป้องกันควบคุมโรคจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อม โดยมีผลงานเด่นได้แก่ การเฝ้าระวังป้องกันผลกระทบต่อสุขภาพจากปัญหาหมอกควัน ร่วมดำเนินงานเครือข่ายชุมชนลดการเผาในพื้นที่จังหวัดลำปาง ส่งเสริมสุขภาพและความปลอดภัยจากการทำงานแก่โรงงานในพื้นที่จังหวัดลำปาง